ระหว่างการหารือร่วมกับนายอาเมดกามาลอัลดิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของอียิปต์ ผู้นำชาวเบดูอิน ซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในคาบสมุทรไซนาย ต่างเห็นชอบตกลงที่จะสนับสนุนแผนการของรัฐบาลอียิปต์ที่ต้องการขจัดอิทธิพลของกองกำลังมุสลิมหัวรุนแรง ที่เข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวในช่วงตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา นายกามาลอัลดินได้แสดงความเชื่อมั่นอีกด้วยค่ะว่าความช่วยเหลือของประชาชน รวมถึงชาวเบดูอินในพื้นที่คาบสมุทรไซนาย จะช่วยให้ปฏิบัติการกวาดล้างกองกำลังมุสลิมหัวรุนแรง ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ขณะที่ผู้นำชาวเบดูอินให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขามีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบที่จะสนับสนุนปฏิบัติการของรัฐบาลอย่างเต็มที่ ในการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในคาบสมุทรไซนาย ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของอียิปต์ที่อยู่ติดกับพรมแดนของอิสราเอลและฉนวนกาซา ปฏิบัติการของกองทัพอียิปต์จะรวมไปถึงการทำลายอุโมงค์ที่เชื่อกันว่าเป็นกองกำลังเป็นของกองกำลังมุสลิมหัวรุนแรง โดยในพื้นที่คาบสมุทรไซนาย มีการตรวจพบอุโมงค์จำนวนหลายร้อยแห่งที่สร้างขึ้นอย่างผิดกฎหมาย เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าจำเป็นและอาวุธ เนื่องจากเส้นทางปกติถูกรัฐบาลอิสราเอลปิดกั้น สำหรับความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่กองทัพอียิปต์เคลื่อนพลเข้าไปในคาบสมุทรไซนายเพื่อปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง ซึ่งก่อเหตุโจมตีจุดผ่านแดนอียิปต์อิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ จนทำให้ตำรวจที่ประจำการอยู่ในบริเวณนั้นเสียชีวิตถึง สิบหก นาย